พาแม่มานะคะตัวเอง พาแม่ไปจ่ายตลาดมาเหรอ
กินรีหรือเครื่องบินนะครับ อันนี้เสาไฟหมวกหมวกชาวนา สับสนเส้นทางเล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้ยฝนลงเม็ดแล้วอ่ะทางเนี้ย
สวัสดีครับป้า
โอเคครับตอนนี้ก็ เหมือนฝนจะตกจะตกแลไม่ตกแล แต่ท้องฟ้าก็ครึ้มๆอยู่ โอ้ยซักนวมใหม่แล้วเหมือนมันคับขึ้น รัดรัดกระเดือก <laughs> ก็ตอนนี้ก็จะเดินทางไป ไปไหนดีนะ ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปก่อน อาจจะ ไปหาขี่รถเล่นทำคลิปไปก่อน เพราะว่า ไม่มีคลิปใหม่เลยไม่ได้ไปไหนเลยนะครับไม่ได้หยุดงานเลย เป็นเดือนๆนะครับ ก็ล่าสุดที่ออกไปเที่ยวก็ สามวันที่สามสิบของเดือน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 ที่แล้วของเดือนที่แล้ว ซึ่งคลิปก็สองเดือนสามเดือนแล้วลงลงจนหมดแล้วอะ <laughs> ลงจนไม่มีคลิปจะลงแล้วอะ วันนี้ก็เลย ออกไปหาละล้าสักหน่อยดีกว่ามั้ง ขอร้องล่ะวันนี้ ฝนอย่าเพิ่งตกด้วยสู โอ้ยฝนจะตกไหมเนี่ย จะรอดฝนไหมเนาะจะรอดฝนไหมเนาะ สงสัยจะไม่รอดว่ะทุกคน เดี๋ยวต้องหาปั๊มแวะเติมลมก่อน ขอโทษครับ ที่ผมตัดหน้าหน้าหกล้อตัดหน้าผมอีกรอบนึง รถเก๋งเหมือนจะสับสนเส้นทาง นิดหน่อย <laughs> รถเก๋ง <coughs> สับสนเส้นทางเล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้ยฝนลงเม็ดแล้วอ่ะทางเนี้ย โอ้ยตายแล้ว ดีนะฝนลงเม็ดนิดเดียวกิโลไม่ถึงมั้ง ปั๊มมองดีมีปั๊มลมบ่นอ มันสิมีปั๊มลมบ่นอลมอ่อน ลมยางอ่อนนะครับวันนั้นผมเช็คอยู่มีแค่ยี่สิบ อืมอืมอืมอ๋อนี่โอ้เสียอีก โอ้ยปั๊มเติมลมเสียอีก ปาดแม่เจ้าโอ้ย ชันแท้เหรอ เดี๋ยวเราไปเข้าปั๊มปตทกันก่อน ไปดูก่อน ไปเติมลมก่อน เพราะว่าถ้าวิ่งเส้นนี้โค้งมันเยอะ ยางอ่อนแล้วไม่มั่นใจ ปั๊มปตท จะมีที่เติมลมให้เราไหมนะ
มีที่เติมลมให้เราไหมนะ ไอชิบหายไม่มีเลย จบแล้ว เราจะไปเติมลมไหนวะเนี่ย เราไปตรงนี้เขาจะด่าไหมเราไหม โอ้ยไม่มีที่เติมลมเลย สวัสดีครับป้า อืมป้าอย่าลองใจผมแบบนี้ดิ เดี๋ยวผมพุ่งไปละ วิ่งเส้นในนี้ฝน เอ้ย จะมีปั๊มให้เราเติมลมไหมเนี่ย ป้านี่ก็ชอบลองใจผม เดี๋ยวผมก็พุ่งไปแล้วป้า <laughs>
เข้าโค้งไม่มั่นใจเลยวะ
ต้องจ่ายตังค์ปะเนี่ย ขอบคุณครับ อะไรวะรถเราขี่มาแค่นี้ พัดลมเป่าแล้วอะ เดี๋ยวเราทำการวางยางก่อน เออรู้สึกมั่นใจขึ้นนะ
ซึ่งผมจะไปไหนยังไม่รู้ <laughs> ทำไมรถฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงเขาขี่อย่างนั้นวะ สวัสดีครับพี่ ถนนเส้นนี้มันทางโค้งเยอะ เพราะว่ามันเป็นถนนชนบทเนาะ แล้วก็ถนนมันมีแค่สองเลนสวนกันนะครับ ก็จะแซงกันก็ยากนิดนึง เอ๊ะถนนเส้นนี้เหมือนเคยมาหรือเปล่าวะ เราจะหลงทางไหมเนี่ย เส้นทึบพลสะพานก็หายหมดแล้ว อา สิบห้า ยังไม่มีอุณหภูมิความร้อนเครื่องยนต์บอกนะครับ ยังไม่มี แล้วก็นาฬิกากับไมล์ เอเวอเรสต์ก็ อยู่รวมกันนะครับ ไม่ได้แยกกัน ดังนั้นเราก็จะดู เวลาก็ยากหน่อย เวลาเราตั้งเอเวอเรสต์ไว้ก็จะดูอย่างอื่นไม่ได้เลย เวลาตั้งอย่างอื่นไว้ก็จะดูอย่างอื่น เฮ้ย เออตั้งอย่างใดอย่างหนึ่งดูได้แค่อย่างเดียวนะครับ ไม่มีนาฬิกาแยกขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เหมือน เอ็ม เอ็กซ์ ผมอ่ะ อ่า มันก็มีนาฬิกาแยกขึ้นมานะครับ มันก็ดูได้ทั้ง เฮ้ย กี่กิโลเมตรแล้ว แล้วก็ อ่า เวลาตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ เราก็สามารถดูได้ แต่ อาร์ สิบห้า ไม่มีนะครับ มี อาร์ สิบห้า จึงอยู่มีหม้อน้ำนะครับ แต่ว่าไม่มีอุณหภูมิบอกว่าเครื่องยนต์มันระดับความร้อนเครื่องยนต์มันเท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ย น้ำอุณหภูมิมันเท่าไหร่แล้ว ซึ่งเราจะรู้ต่อเมื่อพัดลมมันทำงานนะครับ เนี่ยพัดลมมันเป่าขาผมอยู่ตอนผมเติมลมอ่ะ อ่ะ โอ้ฝรั่งขี่ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ อ่าเราจะไปทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวจอดดู จี พี เอส กันเหมือนเราต้องเลี้ยวขวานะเราไม่ต้องเลี้ยวซ้ายนะ ไม่ใช่ความรู้สึกดิเขาเรียกว่าสัญชาตญาณ เฮ้ยเสาไฟ เสาไฟอะไรวะ หมวกอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่เสาไฟกิรานีเอ้ย กินรีหรือเครื่องบินนะครับ อันนี้เสาไฟหมวกหมวกชาวนา <laughs> จักแล้วมาถูกกว่าน้อนี่ เดี๋ยวเราจะไปโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะครับ เอ่อ มี พี่เออพี่คนหนึ่งเขานัด จริงๆนัดกันไว้ ว่าไปถ่ายคลิปรถ ไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่า ไม่รู้ผมจะหาบ้านแกเจอหรือเปล่า ถ้าผมหาบ้านแกไม่เจอก็ไม่ได้ถ่ายผมคงต้องกลับแล้ว นะครับ
โอ้ยถึงโรงพยาบาลแล้ว จะหาจอดรถที่ไหนวะ ฟิตเนสก็ปิดนะ พา พาแม่มานะคะตัวเอง พาแม่ไปจ่ายตลาดมาเหรอ เขาได้ยินกูจะด่ากูไปเนี่ยไอ้เหี้ย วะพี่ อาร์ สิบห้า ก็จะไปไหนวะ อ๋อรถอย่างเท่หมวกอย่างเฟี้ยว นับถือครับลูกพี่ แม่รู้ตัวแล้วบอกหนูหนูไอ้คนนั้นมองมึงอะ กี่โมงแล้วเนี่ย สิบโมงครึ่ง รอบตัดไปที <laughs> เดี๋ยวเราหาที่จัดโทรหา คนของเราแถวๆนี้ก่อน ไปจอดตรงไหนดีวะเนี่ย อ่ะโอเคจอดตรงนี้เลยแล้วกัน อืมเขาจะด่าหัวผมไหมเนี่ยเขาเปิดไหมเนี่ย โอเค